หน้าหนาวใครจะไปกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับผมนอนในเต็นท์อากาศมันหนาวถุงเท้าผ้าฝ้ายอย่างนี้ช่วยได้ ตื่นมาเท่อีกด้วยนะครับถุงเท้าสไตล์วินเทจจะเอาสีไหนดีครับผมนี่นะครับผมกดมาห้าสีอ้าวอีกคู่นึงไปไหนวะเขียวน้ำทะเลดูนะครับเท่ๆเฟี้ยวๆเอามาใส่กับรองเท้าหนังแท้นะครับผมหรือจะกดเซตห้าคู่แบบผมก็ได้นะครับ
จะใส่ถุง ใส่สี
ใส่กับรองเท้าหนังนะครับเท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับผมถุงเท้าคอยาวเท่ๆนะครับหนอนจับมาให้แล้วลองกดตามมาได้เลยนะครับ เป็นหมวกอีกหนึ่งใบนะครับ ที่หยิบมาใส่บ่อยมากๆ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นหมวกของแท้ใส่ไม่อายใครด้วยนะครับ ของแบรนด์ Marden Clothing แบรนด์สไตล์วินเทจหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ Marden Workwear นะครับ แท้ไม่แท้นะครับ แบรนด์ Marden Clothing ทนเหงื่อ ทนแดด ใส่สบายใส่ไปยาวๆเลยหมวกสีส้มก็สวยไม่แพ้สีฟ้านะครับ เป็น free size นะครับผมเส้นรอบวง ใหญ่สุดรอบวงโตสุดก็ประมาณ หกสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับผมของตรงปก หนอนแปะพิกัดไว้ให้ อยากแนะนำเลยครับผม หมวกสไตล์วินเทจโคตรเฟี้ยวเลยครับ